ก้องซดพชร์มู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซด
พชร์มูครับ
ค่ะวันนี้พี่พชร์ไม่มานะคะเมื่อวานมาวันนี้มาแต่พรุ่งนี้พชร์มาค่ะ
ครับพี่ก้องฮะ ครับผมนะฮะ
แกติดธุระนิดนึง
อ๋อนะฮะได้เลยไม่มีปัญหาครับพี่ก้องผมพร้อมมากเลยนะครับอุ้ยพี่ก้องแต่ก่อนก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมเห็นไหมที่ข้อมือนี่อวดเลยอวดเลย
แก ค่ะ คือเราสองคนนะคะได้ไปงานนะคะตรุษจีนนครสวรรค์ซึ่งเรียกว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนข้างหลังเราคืออะไรคุณรู้ไหม
ครับ ครับ อุ๊ย
อ้วนน้ำหมูกรอบนะคะ
ครับ
เป็นหมูชาชูกรอบนะคะเจ้าแรกของประเทศไทยซึ่งถ้าคุณผู้ชมได้เห็นแล้วเนี่ยต้องรอชมแบบ 3ว่ามันน่ากินมาก
ครับบอกเลย ใช่ครับ
มันเป็นสินค้าที่บอกเจิ้นบอกว่าอร่อยและชอบมากเหมือนกันนะคะเพราะเจิ้นชอบกินทุกอย่างอะค่ะ
อันนี้ ไม่อันนี้ผมบอกคุณผู้ชมนะเป็นหมูกรอบติด1ใน3ในชีวิตผมที่เคยกินมาแล้วรู้สึกว่ามันดีมากจริงๆพี่ก้อง
นะคะ เดี๋ยวมาชมเบรก3ว่าเป็นยังไงอะต่อกันก่อน
ได้เลย อ่ะตอนนี้พี่ก้อง
ตรุษจีนนครสวรรค์ยังไงต่อเล่า
ที่นครสวรรค์ดีมากเลยคุณผู้ชมนะฮะผมเชื่อว่าใครที่ไปนครสวรรค์นะคือคงประทับใจแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจที่สุดนะก็คือนี่ที่ข้อมือเลยผมบอกเลยนะว่าอันนี้คือไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วซื้อได้นะพี่ก้อง
ค่ะ
เนี่ยไม่ได้เนาะพี่ก้องเนาะ
เพราะเมื่อวานนี้นะคะเราไปงานนครสวรรค์นะคะพูดง่ายๆเราไปกับทางคุณกวาง
ฮะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์กิมมิกนะคะก็ไปกันมานะคะก็ไปกันมาตั้งแต่วันคืน
ครับ
วันที่ 24ไอ้23คืน23นะ
ครับ ครับ
คืน
24
24ไปถึงก็ได้ไปในงานแล้วก็ไปไหว้เจ้า
ครับ
ซึ่งในงานวันแรกนี่จะไหว้เป็นป้ายของเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆที่งานใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นปุ๊บคุณกวางก็พาเราไปกินข้าวอีกร้านข้าวต้มร้านเด็ดของทางนครสวรรค์โอ้โหคนเต็มร้านมากเลยนะคะเสร็จจากนั้นปุ๊บตอนเช้าแต่7
ใช่ ครับ
โมงเช้าเจิ้นไปละ
ใช่ฮะผมไปแล้วครับ
ไปรับพิธีเป็นขบวนแห่ปิดถนนนครสวรรค์ปิดถนนของนครสวรรค์ยาวมากทั้งเมืองเลยนะคะเรียกว่าใหญ่มากแล้วก็มีขบวนเจ้าแห่กันมาเยอะมากเลย
โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก ใช่ครับ
นะคะเป็นเจ้าองค์ที่เป็นองค์จริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเชิญขึ้นเกี้ยวเนี่ยมาตามทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีนะคะยังมีองค์ทรง
ใช่ครับ
ด้วยซึ่งเราก็ได้
นี่มาใช่ครับ
นี่นะครับปีเสีย
จากองค์ทรงเลยครับให้กับมือเลยนี่ถือว่ามงคล
ค่ะ นะคะได้จากมือเลยพี่อ้วนรีเทิร์นกับน้องอัศมีแขได้มุกนะจากมือขององค์ทรงพระ
เอาพระแม่เจ้าแม่ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิมโอ้โหซึ่งโชคดีมาก
คือองค์ที่เจ้าแม่ทับทิมใส่อ่ะคือเขายื่นให้เลยอ่ะแต่อันนี้ผมได้เพราะว่าผมพูดภาษาจีนกับท่าน
ได้มาก
เขาถามว่าเจิ้นคือใครเจิ้นพูดจีนได้นี่ฮะนี่ครับนี่บอกก็คือ
นะคะ
conversation นะครับภาษาจีนนี่ต้องฟัง
ก็คือเมื่อวานนี้ก็อยู่กันมาแล้วครับแล้วมังกรนครสวรรค์ยิ่งใหญ่มากๆ
ใช่ฮะ ใหญ่มากใหญ่มากครับ
เพราะฉะนั้นเองบอกคุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดปีไหนนะคะมีโอกาสไปต้องไปงานตรุษจีน
ครับ
นครสวรรค์นะคะซึ่งขอบคุณคุณกวาง ครีมแก้ฝ้า ของกิมมิกนะคะซึ่งดูแลพวกเราแล้วก็ทีมงานอย่างเต็มที่เลยนะคะ
กิมมิค มากๆเลย ครับ ครับ
คุณกวางกิมมิกนะคะ
ครับมาเดี๋ยวมา
ซึ่งแกเป็นลูกหลานชาวนครสวรรค์
ใช่ฮะใช่ครับพี่ก้องครับมาเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกันหน่อยดีกว่าครับพี่ก้องอันนี้น่ารักมากเลยนะฮะก็คือผู้ใช้
ค่ะ ค่ะ
TikTok เนี่ย รักเทา6969เนี่ยคือขึ้นแคปชั่นว่าจะขอบคุณลูกค้าหรือโชคชะตาดีนะอิ่มไปหนึ่งมื้อแบบงงๆมันคืออะไรอ่ะทุกคนไปชมคลิปกันเลยครับ
ทำไมคะ
นี่นะฮะนี่ก็คือนี่มีคนบอกว่า
ครับ ไรเดอร์
พี่ไรเดอร์อยู่ดีมีคนใจดีทักหาไรเดอร์บอกว่าพี่ไรเดอร์จ๊ะกินอะไรสั่งได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจ่ายเองค่ะอยากเลี้ยงพี่ไรเดอร์
อ่า อ่า
พี่ไรเดอร์บอกไม่เอาพี่ไม่เอาเกรงใจไม่เอานะครับก็คือทางผู้หญิงเนี่ยก็คะยั้นคะยอให้สั่งนะครับนี่ครับ3
อ่า
นาทีผ่านไป
ก็สั่งมา
สั่งมาสุดท้ายไรเดอร์ก็สั่งแค่ 149สั่งมาเสร็จปุ๊บ
สั่งเสร็จปุ๊บ อ่า อ่า
3 นาทีผ่านไปปุ๊บทางผู้หญิงพิมพ์มาบอกว่าพี่คะหนูลืมไปค่ะเงินหนูไม่พอพี่จ่ายไปก่อนนะคะวันหลังสั่งเจอพี่ได้หนูเลี้ยงค่ะ
จิตใจดี
ก็คือ สรุปจิตใจดีแต่ shot feel ตอน
ช็อต feel
หลังนะฮะ
ไรเดอร์ก็กินเองคะ
ใช่ฮะนะตอนนี้เป็น่กระแสมากเลยคลิปนี้นะพี่ก้องนะก็เลยคือแคปชั่นเลยคือจะขอบคุณลูกค้าหรือว่าขอบคุณโชคชะตาดีนะอิ่มไปหนึ่งมื้อนะครับก็คือตอนนี้หลายคนนะที่หันมาแบบสั่งอาหารแล้วก็เห็นพี่ไรเดอร์เหนื่อยพี่ก้องแล้วก็ยกอาหารให้พี่ไรเดอร์เลย
เออ อ่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะไม่ใช่ว่ายกนะ
เธอเป็นแรง
หลอกเขาไม่ได้จ่ายเงินยกได้ยังไง
<laughs> ไม่บางคนให้เลยแต่อันนี้หลอก
อันนี้ก็ไม่ได้ให้หลอกเขาจะมายกอะไรใจดีอะไร
<laughs> แต่ถ้าสุดท้ายผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของร้านที่พี่ไรเดอร์สั่งคือแบบโอ้โห
อันนี้หลอกเขา นี่แต่ฉันบอกเลยแม่น่าเกลียดมากแบบนี้สงสารไรเดอร์ก็หาเช้าเย็นเขาหาทำมาวันต่อทำกินวันต่อวันไม่ควรทำแบบนี้
ช็อต feel ไรเดอร์นะฮะ
โอ้ไม่ใช่เลยคือไม่ถูกต้องเลย
เนาะนะฮะ
ตายแล้วเมื่อเช้าก่อนจะออกจากบ้านมานี่เหลือกี่นาทีคะ1 นาที1 หรือ2
1 นาทีได้ 2อ่ะ
1 นาทีอ่ะเมื่อเช้าอ่านฟังข่าวมาเดี๋ยวเขาพรุ่งนี้ก็คุย
อ่ะได้ฮะ
ข่าวดาราไต้หวันนะคะ
จริงเหรอ
โอเคค่ะเดี๋ยวก็คุยกัน
อ่ะเดี๋ยวไว้อัปเดตกันครับอ่ะมานี่ดีกว่าครับ
อ่ะ หรือจะข่าวครูบาไก่
<laughs> ได้หมด
ข่าวครูบาไก่พรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้ อ่ะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้คุณผู้ชมฝากติดตามด้วยแต่ตอนนี้ครับมีอัปเดตนะครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับไปเที่ยวที่เซ็นทรัลรามอินทรานั่นเองครับกับนี่เลยครับ It's good to be back นะฮะฉลองการปรับโฉมใหม่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลรามอินทราครับแลนด์มาร์คใหม่สุด hip ดีที่สุดของย่านนะฮะมาพร้อมคอนเซปต์ครับกับสุด feel good นะครับ everyday good vibe นั่นเองครับตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่ครบครันในทุกวันของคนย่านรามอินทราเลยครับบอกเลยนะฮะงานของเราในครั้งนี้ครับมีดาราชื่อดังไปเยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับคุณปรางกันนรัตน์นั่นเองครับหรือว่าคู่จิ้นนี่เลยพี่ก้องดังมาก
คุณมีนคุณแปลน
มีนแปน
อ่า
ดังมากครับพร้อมโปรสุดพิเศษนะฮะโปรฉลองเปิดนะฮะลดสูงสุดถึง
อ่า
70% เลยครับพี่ก้องและรับฟรีนะครับบัตรชมภาพยนตร์นะครับจาก SF Cinema 1 ใบมูลค่า220 บาทเมื่อช็อปครบ500 บาทนั่นเองฮะ
แล้วก็มี Good Design Experience นะคะด้วยดีไซน์
ครับพี่ก้อง
New Landscape ใหม่เป็นพื้นที่สีเขียวในศูนย์การค้า แล้วก็ Good Shopping Experience เรียกว่าของสินค้าเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นะคะ Sneaker
ครับ
Leather นะคะ B2S หรือว่าต่างๆนานานะคะมากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมี Good Food Destination Experience มีชาบูโทโมพรีเมียมชาบูสาขาแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีอะไรอย่าง Chill Out แห่งใหม่นะคะ Rooftop นะคะหมดเวลาแล้วอย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะคะ
ครับ ใช่ครับมีเยอะมากมุมถ่ายรูปมุมเช็คอินเยอะมากนะครับคุณผู้ชมสามารถไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ Central Department Store ได้เลยครับอ่ะ
ค่ะ
โอเคครับเบรก2บอกเลยคุณผู้ชมฮะที่นี่น้ำยาปูอีกหนึ่งที่ที่อร่อยแม่งจริงครับกับน้ำยาปูเกาะภูเก็ตนะครับแถวคูบอน
ไม่ต้องไปไกลถึงภูเก็ตค่ะอยู่แถวคูบอน
อร่อยไหมพี่ก้องวันนั้นไปผมอยากจะห่อมาให้พี่ก้องแต่ว่าอร่อยเกินผมเลยกินกลางทาง
ค่ะ โอ้โห ตอแหลเลยไม่ได้ห่อเลยไม่กูกิน
<laughs>
นะคะ <laughs> เบรก 3ด้วย
แต่ว่าเบรก 3ครับผม
หมูชาชูกรอบ
วันนั้น ใช่ครับดีมากอันนี้ก็ดีมากจริงๆนะฮะอันไหนดีบอกว่าดีนะจริงๆ
เดี๋ยวรอชม
ได้เลยครับพัก
ค่ะ
ชมโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ
ก้องซดพชร์มู
เฮ้ยพวกคุณมาทำอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ผมนี่สิมาทำอะไรเนี่ยคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับวันนี้ฮะผมบอกเลยครับใครที่อยากจะทานน้ำยาปูอร่อยๆนะครับไม่ต้องบินไปไกลถึงภูเก็ตนะครับมาที่นี่เลยนะฮะกับร้านน้ำยาปูเกาะภูเก็ตนะฮะบอกเลยที่นี่ปูกล้ามใหญ่เนื้อแน่นสดนะฮะแล้วก็รสชาติน้ำยากำลังพอดีมีเครื่องเคียงผักให้หนึ่งถาดใหญ่ๆและก็อะไรหมดสามารถเติมได้แบบไม่อั้นเลยนะฮะพูดแค่นี้ น้ำลายไหลเลยฮะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทานในร้านกันเลยดีกว่าครับตามมาเลยฮะ โอ้โหสวัสดีครับเอกครับ
ดีค่ะ
พี่เอกทำไมมันอลังการขนาดนี้
ยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ได้แนะนำค่ะ
จริงเหรอฮะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำทีละเมนูก่อนเลยดีกว่าครับเมนูไหนก่อนดีครับพี่เอกครับ
ใช่ค่ะ เอาเป็น signature ของร้านนะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็นน้ำยาปูพิเศษปูก้อน
โอ้โห ปูก้อน
ทางร้านจะใช้ปูก้อนล้วนๆไม่มีเศษปูปนเลยค่ะ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็ตัวนี้
ครับ
จะเป็นน้ำยาเซตรวมเซตละ200 บาทจะมีพร้อมขนมจีนตัวนี้จะเป็นน้ำพริกจะเน้นหวาน
ครับ อ๋ออันนี้เป็นน้ำพริกใครสายหวานก็ทานน้ำพริกนะฮะและอันนี้ครับ
ตัวนี้จะเป็นไตปลาของทางใต้ค่ะ จะเผ็ดร้อนนิดนึงเพราะมันเป็นมีเครื่องเทศของทางใต้ผสมอยู่
ครับ ครับและอันนี้ครับ
ตัวนั้นจะเป็นกะทิปลา
ครับ
จะใส่เนื้อปลาไปด้วยนะคะ
อ๋อกะทิปลานะครับและนี่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำยาป่าค่ะ จะไม่ได้ใส่กะทิปลา ถ้าใครเป็นทานสายเจสามารถทานได้ค่ะ
อ๋อและนี่เห็นผักเยอะมากเลยเซตนี้ยังไงฮะ
ผักไอตัวนี้ทางร้านเติมได้ไม่อั้นค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ถัดมาครับเมนูด้านนี้
ตัวนี้จะเป็นปลาหมึกไข่เด็ดเดียวทอด
ครับ
เป็น signature ของทางร้านเหมือนกันค่ะ ราคาเส้นละ380 บาท
โอ้ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ มัน8 ถึง 10 ตัวครึ่งกิโลค่ะ
ครับผมนะฮะและนี่ครับ2เมนูนี้
ตัวนี้จะเป็นทอดมันปลากรายแท้ไม่ผสมแป้งนะคะ
ครับ
ชุดละ120 บาท แล้วก็ตัวนี้เป็นปีกกลางทอดน้ำปลา มันจะไม่มีน้ำจิ้มเป็นสูตรหมักของทางร้านชุดละ60 บาทค่ะ
ครับผมนะฮะอยากให้พี่เอ๋เล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของร้านนิดนึงได้ไหมครับ
ก็พอดี
ครับ
ทางร้านเกิดที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็เปิดสาขาที่ภูเก็ตเลยก็เลยต้องชื่อว่า น้ำยาปูเกาะภูเก็ต
แต่จริงๆนะถ้าขึ้นชื่อเลยต้องเกาะภูเก็ตเนาะแต่ว่าช่วงนี้คือเราอยู่กรุงเทพบางทีอยากทานเนี่ยก็สามารถมาทานที่นี่ได้นะครับ
ทานที่นี่ได้ค่ะ
พี่เอกครับถามหน่อยสิว่าน้ำยาร้านนี้มีความเด็ดอย่างไรแล้วก็แตกต่างจากร้านอื่นยังไงครับ
เครื่องแกงทางร้านจะทำเองค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับเลย
เคล็ดลับเลย
สดของสด
ของสดสดทุกอย่างค่ะวันต่อวันค่ะ
ครับ แล้วก็พริกแกงคือทำเองไม่ซื้อแบบสำเร็จเลย
ทำเองไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จมาค่ะ
พี่เอ๋พูดมาสักขนาดนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เอ๋ไปรับลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาชิมก่อนนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
มาคุณผู้ชมครับเรามาชิมกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปที่เมนูแรกก่อนเลยน้ำยาปูนะครับนี่ แต่ผมชอบขนมจีนที่นี่มากเลยนะคุณผู้ชมขนมจีนที่เนี่ยเส้นเล็กแล้วก็เหนียวนุ่มมากเลยนะครับนี่ แล้วก็คุณผู้ชมดูตัวเนื้อปูนะ โอ้โห ปูก้อนแบบจัดเต็มจริงๆนะครับ นี่ฟืบราดเลยครับ นี่ครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เป็น signature ของที่นี่เลยคือนี่ครับทีเด็ด ไข่เป็ดยางมะตูมฮะนี่ครับคุณผู้ชม ไข่เป็ดยางมะตูมเยิ้มๆแบบนี้เลยครับมาฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับ ดีมากคุณผู้ชม ดีมากจริง หอมเครื่องเทศแล้วก็เนื้อปูหวานแล้วก็ฉ่ำมากจริงแต่พอทานคู่ไข่ยางมะตูมนะ มันหอมขึ้นจมูก perfect ครับแต่ว่าเราต้องลองแกล้มกับนี่ครับ อย่างที่บอกไปอันนี้คือใบมะม่วงหิมพานต์ทานตามเลย จริงๆจริงๆกับเมนูนี้นะครับอีกมีหนึ่งเมนูที่หมดไวมากนะครับกับเมนูของทอดทานเล่นด้านนี้เลยนี่ครับหมึกไข่แดดเดียวฮะเดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับคุณผู้ชมหมึกไข่แดดเดียวฮะ ตัวโตๆแบบนี้ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ฮะ อาบเลยครับ นี่ครับ อร่อยจนต้องกราบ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 ทุกเมนูเลยฮะงั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปมอบป้ายมงคลให้กับเจ้าของร้านดีกว่าครับ โอ้พี่เอ๋อร่อยมากเลยครับอร่อยทุกเมนูเลยอร่อยจนต้องกราบจริงๆครับผมก็อยากเป็นตัวแทนพี่ก้องพี่โพสมอบป้ายมงคลนะครับให้กับร้านน้ำยาปูเกาะภูเก็ตครับพี่เอ๋ถ้าสำหรับท่านใดที่อยากจะมาทานร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ได้ ขอบคุณค่ะ จ้า ตั้งอยู่รามอินทรา109นะคะขับมาเจอไฟแดงที่2ชิดซ้ายเลยค่ะร้านตรงจะตรงกับตลาดนัดพระพรหมคลอง2ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดถ้าวันอังคารถึงวันศุกร์เปิดตั้งแต่8โมงถึง4โมงครึ่งเสาร์อาทิตย์เปิด8โมงถึง5โมงค่ะจะหยุดทุกวันจันทร์จ้ะ
ครับสำหรับท่านใดอยากจะทราบว่ามีเมนูอะไรบ้างสามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
Facebook น้ำยาปูเกาะภูเก็ตนะคะหรือโทรมาสอบถามได้ที่ 0661656393 0841097189 ค่ะ
สมมติบางทีผมเนี่ยอาจจะทำงานอยู่แต่อยากทานสามารถสั่งผ่านแพลตฟอร์มอะไรได้บ้างครับ
แพลตฟอร์ม Delivery นะคะของทางร้านเราจะมี Grab มี LINE MAN มีโรบินฮูดค่ะ
ครับผมนะท่านใดที่สนใจอยากจะทานน้ำยาปูอร่อยอร่อยครับแนะนำร้านนี้เลยนะครับโอเคพี่เอ๋เดี๋ยวผมขออนุญาตไปสั่งเพิ่มนะครับ
ได้จ้า
เดี๋ยวกลับมาเจอกันที่สตูดิโอนะครับ
มีเก้า วันนี้นะคะเราอยู่กับนะคะน้องบอสนะคะเจ้าของร้านหมูอ้วนนะหมูกรอบชาชูเจ้าแรกของประเทศไทยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีนะคะยอดนักชิมค่ะน้องเซฟและน้องบอสซี่ค่ะ
นี่ บอกเลยนะพี่ก้องครับถ้าว่าด้วยเรื่องหมูกรอบชาชูผมบอกเลยนะที่หนึ่งในดวงใจคืออ้วนนะเลยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นนะคุณบอสบอกหน่อยครับพูดถึงความเป็นไปเป็นมานะครับว่าร้านเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วและเคล็ดลับมันคืออะไร
ครับ
ในขณะที่คุณบอสกำลังพูดอยู่เราให้
ครับ
commentator ของเรานะคะชิมก่อนเลยค่ะนะคะ
ชิมเลยนะครับครับ
ครับ โอเคครับ ร้านเรานะครับชื่อว่าอ้วนนะหมูกรอบชาชูนะครับ
ค่ะ
ครับ
ร้านเราเปิดมาประมาณ3ปีกว่าแล้วครับผมเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่คิดค้นชื่อว่าหมูกรอบชาชูนะครับและเป็นเจ้าแรกที่ขายในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ อ
อ๋อ
ผมใ
ืม
มันทำยังไงหมูกรอบชาชูพี่งงเคยแต่หมูกรอบก็หมูกรอบนี่เป็นหมูกรอบกับชาชูผสมกันคือยังไงคะลูก
ช่ ของเราครับก็ความพิเศษของหมูกรอบชาชูนะครับก็จะกรอบนอกนุ่มในครับใช้กระบวนการผ่านถึง3วันกว่าจะเป็นหมูกรอบชาชูครับ
ครับ
3 วัน
ใช่ครับ 3
ต
3 วันเลยเหร
วัน
ายแล
อ
ใช่ครับ
้วน้องพัดได้ยังไงน้องบอส
น้องบอส
บอสครับ
แล้วยังไงต่อ3 วันแล้วไงต่อลูก
3วันนะ ก็วันแรกใช่ครับก็ครับครับ
นี่ดูชิ้นหมูดูชิ้นหมูนี่
ครับผม
ครับ ครับ
เป็นยังไงคะน้อง
เอานี้พูดต่อได้เลยฮะ
ความร้อนในการทอดนะครับข้างนอกจะกรอบครับข้างในจะนุ่มนะครับเวลาทานก็จะแบบกรอบนอกนุ่มในข้างในจะมีความจุยซี่ฉ่ำๆหน่อยนะครับดูเนื้อด้านในครับ
กินกับน้ำจิ้ม2 อย่างคือน้ำจิ้ม
ใช่ครับมีน้ำจิ้มหวานกับซีฟู้ดให้ครับผม
ก่อนอื่นที่คุยกันต่อขึ้นเบอร์เลย
ครับ
น้องบอสบอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อตอนนี้โทรตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับ 095ครับ009ครับ3423นะครับ
095 009 3423 LINE add ก็เหมือนกันเบอร์
ครับ
ครับ
เดียวกัน แล้วก็หรือจะเป็น QR code ก็ได้สแกนได้เลยนะคะ
ครับ
หรือ Facebook อ้วนน้ำหมูกรอบชาชู
ครับ
มีโปรโมชั่นไหมคะ
มีครับผมครับก็สำหรับลูกค้าที่โทรมาสั่งหรือสั่งผ่านออนไลน์นะครับผมจะแถมน้ำพริกหมูกระจกให้นะครับ
น้ำพริกหมูกระจกว้
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
าย
ครับ ครับ
อันนี้ก็อร่อย
อร่อย
ครับ
อันนี้อร่อยอร่อย
อ่ะตอนนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าเขาทำมาแล้วไม่เป็นเจ้าแรกกี่ปีแล้วคะคุณบอส
3 ปีกว่าแล้วครับ
3 ปีเราไปดูค่ะ commentator ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะคอมเมนต์นะฮะ
น้อง บอสซี่นะคะ หนูเหมาะกับเมนูนั้นนี้มากเลยค่ะ
รอคอมเมนต์อยู่เลยค่ะ
<laughs> เป็นไงครับบอสซี่
คือสัมผัสแรกของหมูกรอบ
ค่ะ
กรอบเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้โห
กรอบมาก
เสียงหมูกรอบ
ลองตักเข้าปากลองตักเข้าปากตักเข้าปากสิลูกจิ้มน้ำจิ้มหนูจิ้มน้ำจิ้มอะไรคะ
หมูกรอบหมูกรอบ น้ำจิ้มหนูจิ้มสองอย่างเลยค่ะแม่
โอ้โห
mix ใช่ไหม
หนูเป็นคนชอบ
ซีอิ๊วหวานด้วยซีฟู้ดด้วย
ชอบ
อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม
อ๋อ
โอ้โห
หนูบอกกับเมนู
ใกล้มากใกล้มาก
หนูบอกกับเมนูมากเมนูเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยมากอร่อยจนต้องกราบเลยค่ะ
อร่อยจนต้อง อันนี้ค่ะ อ่ะมาน้องเซฟฟี่เซฟฟี่
น้องเซฟ
ค่ะ เมนูหนูได้ชิมทั้งสองอย่างละ
ครับ
ชาชูคือเลิศ
หนูเหมือนอาจารย์ยิ่ง
เลิศ
feel
ศักดิ์มากนะลูกเนาะ
หนูเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหรออ๋อแบบ feel วิจารณ์ได้เนาะแม่
ค่ะ
ครับผมได้เลย
แล้วก็แบบเนื้อกรอบนอก นุ่มในมันแทรกคือเลิศมันแบบ feel ออกแนวเลิศเกิน
เลิศเกิน
แล้วก็ขาหมู
ครับขาหมูใช่ใช่ใช่
ค่ะขาหมูขาหมูขาหมู
ขาหมูโอเคขาหมู อันนี้ก็เริ่มเหมือนกัน juicy feel แบบน้ำจิ้มถ้าสมมติว่าหวานเกิน อาจจะคนอาจจะติดเลี่ยนใช่ไหม ไม่เป็นไรก็ซีฟู้ดไง
รสชาติซีฟู้ดเป็นไงบ้างรสชาติซีฟู้ด
แซ่บมันหนู
อร่อยจนต้อง
กราบค่ะ
สองคำในคอมเมนต์ค่ะ โอ้โหบอสซี่ค่ะมีคนบอกว่ามีเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของหนูไหมเขา
ครับ
แม่อยากได้เบอร์คุณบอสมากกว่าค่ะแม่
อยากไปสั่ง
ครับ
มีแต่เบอร์ร้านมีเบอร์ส่วนตัวให้บอสซี่ไหมคะ
เอาคุณบอส
นี่ไงเบอร์นี้เลย
บอสเหมือนกันเลย
เออ
สามารถโทรไปสั่งได้เลยเนี่ย
คุณบอสจะขายดีขึ้นถอดเสื้อสิถอดเสื้อแล้วพูดขาย
ครับ โอ้โห
โอ้โห
คุณบอสเบอร์อะไรบอกเลย
เบอร์อะไรครับคุณบอส
ครับ 095ครับ009ครับ3423ครับผมครับ
ครับ แล้วก็นะฮะสามารถสั่งได้ที่ LINE นะครับ LINE เบอร์ 095 009 3423 เหมือนกันนะ
ครับ
อุ้ย
ครับหรือว่า Facebook อ้วนนะหมูกรอบชาชู
ผม ครับ
นะฮะแล้วก็โปรโมชั่นคือนะฮะก็คือมีอะไรบ้างครับโปรโมชั่นตอนนี้
ออเดอร์มาสั่งครับหรือโทรมาสั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับหรือโทรมาสั่งครับเผื่อผมแถมน้ำพริกหมูกระจกให้
ได้เลยครับผมบอกเลยนะพี่ก้องคือตัวหมูกรอบชาชูคือที่เป็นแบบไฮไลท์เลยนะแต่ว่าขาหมูอร่อยมาก
ครับผม ครับ
นี่โทษนะหมูกรอบครับหมูคนนี้นะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
พี่ก้อง ฮะ
นี่นะ
โอ้โหกรอบมากพี่ก้อง
อืม
อร่อยมาก
ครับ
ขอบคุณครับ
บอกเลยว่าอร่อยต้องกลับ
ครับผมนะฮะอร่อยจริงๆฮะสมมุติถ้าซื้อไปคุณผู้ชมซื้อไปเนี่ยสามารถเก็บได้กี่วันนะฮะ
ตู้เย็นได้7วันครับฟรีซได้1เดือนครับ
คือฟรีซได้1เดือน
ฟรีซได้1เดือนเลยครับในช่องธรรมดาช่องเย็นธรรมดาดูได้7วันครับ
ครับผมนะฮะ
อุ่นอบได้ทอดได้ครับแต่ห้ามเวฟ
อ๋ออบได้ทอดได้แต่ห้ามด้วยสามารถเอาไปตุนได้เนาะคือจริงๆซื้อไปแล้วก็ดึกๆเนาะหิวเนาะ
อบ ใช่ครับ ครับ ครับหั่นแล้วทอดได้เลยครับผม
หั่นมา หั่นแล้วทอด อะไรมันจะดีไปกว่านี้เนาะ
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ครับหมูกรอบของเรานะครับเริ่มต้นที่ไซส์เล็กครับ 160นะครับ 1กิโลก็1,200ครับมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวบะหมี่ราเมงก็มีนะครับ
ครับ ครับ อ๋
อ๋
ทานได้เลย
อ
อ
ครับ
ครับผมเนี่ยสามารถทักไลน์ไปได้นะครับ 0950093423 นะฮะหรือว่าเบอร์โทรก็เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทร
โอ้
0950093423 ครับ Facebook นะครับอ้วนนะหมูกรอบชาชูสามารถไปดูว่ามีหลากหลายเมนูมากเลยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นวันนี้ดีมากจริงๆนะฮะสามารถซื้อไปแล้วก็ไปตุนได้นะครับใครที่เป็นสายหมูกรอบสายชาชูกลางคืนเนี่ยสามารถเอามาทอดกินนะหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้เนาะ
ครับ ได้ครับได้
นะฮะเอาฝั่งนู้นเงียบเลยฮะฝั่งนู้นเงียบเลยฮะคุณบอสซี่ยังไง
ขาหมูกรอบขาหมูกรอบนะเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินที่อื่นมาก่อนเนาะ
ครับ
ใช่แม่
ใช่ครับ
อร่อยจริงๆนะคะพวกเราสามคนบอกว่าอร่อยจนต้อง
กราบเลยค่ะ
กราบค่ะ
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับใครที่สนใจอยากจะทานนะครับอย่าลืมครับสแกนไลน์ไปเลยสแกน QR Code ได้เลยนะฮะสามารถสั่งได้เลยนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้คุณมาฝากร้านนิดนึงนะฮะ
ครับผมก็ฝากร้านด้วยนะครับร้านชื่ออ้วนนะหมูกรอบชาชูนะครับสามารถสั่งผ่านช่องทาง Delivery ได้นะครับหรือจะเป็นทัก
ครับ
chat message ก็ได้นะครับหรือว่าจะมาตามหน้าสาขาก็ได้นะครับมีหลายสาขาเลยนะครับดูที่
ครับ ครับ
Facebook ได้เลยนะครับอ้วนนะหมูกรอบชาชูครับ
ครับ ครับหรือ
ค่ะ
ผม
ว่าสายอีเวนต์ไปเจอกันได้นะในการ
ใช่ครับใช่
ไปได้นะครับก็คืองานลิติโปแฟร์นะครับก็สามารถไปได้เหมือนกันนะฮะอ่ะโอเคตอนนี้นะครับหมดเวลาของเราแล้วนะครับเดี๋ยวก็พี่ก้องฮะ อันนี้ของผมนะผมกลับบ้านนะคุณผู้ชมฮะใครสนใจอย่าลืมทักไปสั่งได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลารายการของเรานะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ